สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้านะอาญาติสนิทมิตรสหายทุกท่าน ใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ใครกด ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยขอให้หล่อกันทุกท่านนะครับ กระผมลุงหนวด Morticia มาแวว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 
Ladies and gentlemen, in the blue corner, a warrior with an unbreakable spirit, the one-eyed lion who fears no man, standing tall and ready to nominate the ring. Give it up for Simba Sunday!
เอาล่ะครับ เปิดตัวนักมวยกันไปแล้ว วันนี้พี่สิงห์บอดปักเก้าสองเด้ง จะมาเล่นในตำแหน่งป่า จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย Let's go
Waste not a minute.
มาฟาร์มก่อนเด้อ เตะ เตะ มับ ใจเย็นเด้อบักลา รออ้ายด้วย ขอฟาร์มก่อนนะตัว ไหนไหนไหน เฮ้ยเฮ้ยดวง สวย วู้ ได้กูเว้ย ขอฟาร์มก่อนเด้อ อย่าเปรี้ยวนะจ๊ะตัวเอง เออีเออีเอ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  ว้าเปิดบัตรไปแล้ว เออคิดไงเนี่ย บิดแข้งมาบาลอน เกมนี้มีกลิ่น เอ้า ดวงกูหายไปแล้วตัวนาง เดี๋ยวไปเพื่อน เดี๋ยวไป เอาปะล่ะ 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 กำลังไปกำลังไป เอาได้ปะวะ อันแน่ รู้ด้วย มีหวาดก็ไม่บอก
Fear clouds your mind. Find your center.
โอ้กลางโดน สวยแล้ว โอ้โอ้โอ้กับแตก โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาทำไมอะเตะเข้าไปดิ มาดิ มาดิ วู้ รู้จักเปล่า สิงบอดเก้าป๊อกสองเด้งอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยบิดแข็ง โอ้ย ใจเย็นนะเพื่อน เซราฟีนเดี๋ยวเราไปช่วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครมาวางเหตุแถวนั้นวะน่ะ
Today will be a worthy test.
มาแล้วจ้า แออีแออีแอเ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 อ
Find your center.
สวย กำลังไปเพื่อนกำลังไปเอาปะล่ะโอ้โอ้อะเดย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  อะเดยเฮ้ย โอ้ double kill โดนแล้ว เฮ้ยมัน low อ่ะอยากได้มากเลย อย่าเพิ่งกลับนะกำลังไปโอ้โดนเห็ด ห่วย
A flaw in your technique. Quiet steps.
เฮ้ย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 เลือดมันปลิมปลิม ต้องได้กูต้องได้กู อยู่ไหน โอ้ยโอ้โห <laughs> จุก โอ้ยมันจุกว่ะ มังกรไหม สวย มาเดี๋ยวมา เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวได้ได้ได้ป้อม หมับ โอ้ยโอ้โห เออก้านคอไปดิโอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยระวังเฝ้าให้หน่อยเฝ้าให้หน่อย
Find peace.
เฝ้าให้หน่อยนะเพื่อนเฝ้าให้หน่อย โอ้ยโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ชิปเป่งแล้วกูโอ้ยเอ้ย <laughs> โอ้ แลกไปเด้ เออ ขอแดงก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวไปแจมด้วย มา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  โอ้โอ้แครี่โอ้โห
Endless trial.
โอ้โหเละเทะ โอ้ย สวยแล้ว โอ้โห เละเทะ
Find your center.
โอ้โห บนเยอะแยะเลยเพื่อน ว้าวว้าวโอ้ว้าววู้
Quiet step.
เจ้ากูเหรอยากหน่อยไอ้น้อง เฮ้ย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  โอ้ โอ้ ปล่อยอย่างงี้แหละ <laughs> ตีมันแมงกุจิลูกพ่อ สวย โอ้โหโอ้ เตะโอ้ยโอ้ยเออโอ้กูแตกเออ
Pride.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้กลิ่นไม่ค่อยดีเว้ย เจอบาลอนล้มมวยว่ะ โอ้ ได้ปะวะกำลังไปเพื่อนกำลังไป ไม่น่าได้วะ มังกรเพื่อนมังกร
Dragon is spawning soon. Heal up.
โอ้โห มึงจะลากไปหาป้ามึงเหรอ โอ้โห กูแงด ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยกะจะไม่หัวร้อนแล้วนะ จีเอ็ม
Your
เจอคนโยนเกม โอ้โห รอตุ๋ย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  ว้าวได้กูเว้ยวู้ เออไม่อยู่แล้ว
Stage is yours.
คิดจะลาดพี่ช้าไปสิบปีไอ้น้อง วู้
Pride away.
รวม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 โอ้โห ได้ปะวะ โอ้โหไม่โดนโอ้ยชิบเป๋งแล้วกู โว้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 โลโลจัดเฮ้ยเพื่อนเพื่อน <laughs> โอ้ย โอ้โห สวยแล้ว เฮ้ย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 
Strike firm.
มันน่าเอาจริงๆเลยตัวบางๆเนี่ย
Waste not a minute.
เฮ้ยเออสวย
Your senses.
ใจเย็นนะเพื่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเฮ้ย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 เจ้าเหรอ มามา มามารวมรวม รวม
Today will be a worthy test.
โอ้ยโอ้กูเตะไปไหนวะเนี่ย โอ้โหโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ลาก่อน ใจเย็นน้องชายกำลังไป โอ้โหมันโลนะนั่น เฮ้ย โอ้โห เอ้ย โอ้ยคุณโดนอะไรมาเนี่ยโอ้ โอ้พี่อา <laughs> ติดพิษ โอ้ย โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา แล้ว
Today will be a worthy test.
โอ้ ตูเงือด ออกของก่อนออกของก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยไอ้หนุ่มถอย
Find your center.
อย่าห้าวอย่าห้าว โอ้โหเยอะแยะ นี่เลนกลางมันน่าเอาจริง มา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  โอ้ย โอ้ย มึงไปไหนไอ้ทิศไอ้ทิศ เออโดนไปดิโอ้ย
Quiet.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอฮะเอาเหรอฮะ เอาเหรอ
May your spirit find peace.
เออมังกรมังกรมังกร
Elemental dragon is spawning soon.
รวมเพื่อนรวมรวมด่วนด่วนเอ้ย
Waste not a
มาไปดิวู้โอ้ยกูโดนอะไรวะเนี่ยโอ้โห สวยแล้วโอ้ย โอ้
Trial.
เจเจ โอ้บาลอนชัวร์อย่างเงี้ย
Extend your senses.
เอาดิมา
Your skill.
เฮ้ย เตะไปดิวู้โอ้ยโอ้โห สวยแล้วกู โอ้โหไม่โดนใครเลย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยจินจินจิน โอ้โหไม่โดน เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเพื่อน ไม่โดนใครเลย เอาดิมา มับมับโอ้โอ้โห กระสุนสั่งตุย เออสวย มา มายังไม่แพ้ยังไม่แพ้
Today will be a worthy test.
ถอยถอย เอ้ย เอ้ยกำลังไปกำลังไปกำลังไปป้องกันป้องกัน โอ้โหใครโดนวะน่ะ
Endless trials.
เสียชีวิต โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยแล้วกู โอ้โห จะเขายังไงวะเนี่ย โอ้ ดิโจมตีโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ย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 ไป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  โอ้โหจิน โอ้โห มับมับสวย โอ้โหก็ไม่โดนใครเลยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยนะสวยนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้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 โหโอ้โหกูโลอ่ะเพื่อนกูโลอ่ะเพื่อนโอ้โหพิษพิษเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตาย เอลเดอร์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  โหเพื่อนโดนอะไรดิรวม รวมรวม
Waste not a minute.
รวม ด่วน เอลเดอร์ มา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  ต้องได้เว้ย เร็ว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  ได้แล้วได้แล้ว เออสวย
Team has slain the Elder.
โอ้โห ไอตีโม่วางเห็ดไว้เต็มเลย
Of the dragon buff.
โอ้ยไอ้ พูดไม่ทันขาดคำ
On my way.
เฮ้ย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  โอ้มันมาแล้ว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  เพื่อนเปิดหน่อย
Enemy turret destroyed.
Fear clouds your mind.
เฮ้ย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  เฮ้ย อือหือ เสียงว่ะเสียงว่ะ
Extend your senses.
เปิดตอนนี้เสียงว่ะเพื่อน
Attack the turret.
เอ้ยเคลียร์หน่อยเคลียร์หวาดให้หน่อยเดี๋ยวเคลียร์หวาดให้หน่อยเดี๋ยว
Enemy turret destroyed. Just wait.
นั่นไง มันดักอยู่ว่ะ
Attack the turret.
โอ้ ไปเอาของเอ้ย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 มึงเอาเหรอฮะมึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอไอตีโม่ โอ้โหโอ้โห carry กู
On my way.
เฮ้ยเซราฟินเซราฟินมับว้าวเฮ้ยป่ามันตายเปิดแล้วเปิดแล้วกูเปิดแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วด่วนด่วนโป๊ะด่วนด่วนว้าว
Has slain.
โอ้สวย วู้ เฮ้ยขอของก่อนเพื่อนเดี๋ยวไป มามามาจบเลยจบเลยจบเลย
Attack the Nexus.
มาแล้ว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  รวมกลุ่มรวมกลุ่มด่วนไอ้โป๊ะ สวยจบเลยเพื่อนโอ้ยเฮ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 ้ย
Turret destroyed.
เออโดนดิโดนดิโดนดิโอ้ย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  โอ้
Enemy turret
ว้าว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  โอ้โห เจอคนแจกหนึ่งนายมับโอ้ยโอ้ย โอ้ยสวยแล้วกูว้าว อ้าว
Ally slain.
โอ้ชีวิต โอ้
Ally slain.
เจเจเพื่อน โอ้ย โอเคสามสิบวิจะทันไหมเนาะเฮ้ยคลิปบนเข้าอยู่คลิปบนเข้าอยู่ทำงานหน่อยเร็วด่วนตีป้อมไปไอ้หนู โอเค โอ้โหมันมาหน้าป้อมแล้ว สวยแล้ว สวยสุดๆ โอ้อย่านะ
Ladies and gentlemen, after three rounds of non-stop actions, your winner by knockout, the One Night Warrior with the double strike power.
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับไฟหยุดโลกวันนี้ หากชอบใจอย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า